พรุ่งนี้นะ 22 สิงหา 2566 นะ วันอังคารขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะเบญจศกนะ คุณทักษิณจะกลับมาประมาณ 9 โมง landing อาจจะ landing หรือ take off ก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณช่วงเวลา 9 โมง 10 โมงก็แล้วกันนะ ที่ตอนบ่าย 3 โมงจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะ ซึ่ง ถามว่าคุณทักษิณกลับมาเกี่ยวกับการเลือกนายกไหมเกี่ยว ก็คือถ้านายกเลือกได้คนที่พรรคเพื่อไทยต้องการก็คืออันดับ 1นะ ก็คือเป็นคุณเศรษฐาอันดับ2เป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะ ถ้าเกิดว่าได้ใน2คนนี้ล่ะ คุณทักษิณจะกลับมาใช่ไหมแต่ถามว่าการกลับมาเนี่ยได้นายกก่อนหรือว่าคุณทักษิณกลับก่อน คุณทักษิณกลับก่อนนะ คุณทักษิณกลับเช้า เลือกนายกตอนบ่าย 3อ้าวไหนอาจารย์บอกว่ามันเกี่ยวกันก็มันเกี่ยวกัน แต่ว่าเขาก็คือตกลงกันก่อนเรียบร้อยแล้ว ถ้าตกลงกันเรียบร้อยก็บินลงมา landing ถ้าคุณทักษิณ landing วันนั้นตอนเย็นก็เลือกนายกก็จะได้นายกคนที่30ถ้าคุณทักษิณไม่ landing ก็ยังไม่ได้นายกคนที่30อ่ะพูดงี้ก็ได้นะก็เพราะว่ามันจะต้องตกลงให้เสร็จกันเรียบร้อยก่อน ก็คือว่าไม่มีการพลิกโผพลิกแพงอะไรแล้วเนี่ยเราถึงจะได้นะ ที่เรามาดูโดยตัวฤกษ์ก่อนนะว่าพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงเนี่ยนะ เป็นฤกษ์ดีสำหรับการได้นายกของประเทศไทยหรือเปล่านะ คืออย่างนี้นะต้องแบ่งเป็น2อย่างฤกษ์ล่างก่อน ฤกษ์ล่างเนี่ยพรุ่งนี้เสียหนักมากเขาเรียกว่าตติยอายกรรมภาย ก็ถ้าเลือกนายกพรุ่งนี้ก็คือถ้าพูด เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเกิดเลือกได้จริงๆทำไงเนี่ย <laughs> ก็ชิบหายอ่ะไฟไหม้ติดอัคนิโรธด้วยนะ ก็คือว่าถ้าเลือกได้ก่อนทุ่มหนึ่งก็ติดตติยอายกรรมภายโอ้โห อันนี้คือคำแปลนี่ พูดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เป็นมงคลนะ เกิดว่าได้ขึ้นมาไง เดี๋ยวมันก็กลายเป็นตาบาปอีกไง ถ้าได้หลังทุ่มหนึ่งนี่ก็ ไฟไหม้อีกเงี้ยใช่ไหมมันก็ไม่ดีพรุ่งนี้นะคือไม่ดีเลยแหละนะ แต่ว่า อาจารย์ก็ว่าจะไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะต้องมีก๊อก3ไงอาจจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก๊อก3อะไรอย่างนี้นะไม่ใช่คุณเศรษฐาดวงไม่เป็นนายกไม่ได้นะคุณเศรษฐาก็เป็นนายกได้เพราะคุณเศรษฐาเป็นดาวอังคารนะคนที่จะได้เป็นนายกคนที่30เนี่ยจะต้องเกี่ยวพันกับดาวอังคารนี่เลข3มาแล้วเห็นไหม นะคนที่เป็นดาวอังคารก็มีใครบ้างนะ คุณเศรษฐา1นะ คุณ อนุทิน2นะถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหม ก็ได้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกับคุณอนุทินสามารถเป็นนายกได้ทั้งคู่นะแล้วก็คุณเศรษฐาก็เป็นนายกได้3คนนี้เป็นนายกได้แล้วก็ดวงสัมพันธ์ดีต่อกันคุณเศรษฐาคุณอนุทินคุณอุ๊งอิ๊ง3คนนี้ดวงสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งและกันและกันสามารถจะไปด้วยกันได้ทั้ง3คนนะทีนี้มาดูเรื่องเวลาที่เขาจะเลือกนายกเขาเลือกบ่าย 3นะ เลิกชื่อว่าอนุราธราชาดาวอนุราชดีไหมคะอาจารย์ดูฟังชื่อเหมือนดีเลยอนุราธราชาดี แต่ลัคนาพิจิกมันเป็นมรณะกับดวงเมืองไงเนี่ยเห็นไหมพิจิกเนี่ยมันเป็นมรณะกับดวงเมืองนะพิจิกเนี่ยเราจะเลือกนายกไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่ได้ได้นายกตอนบ่าย 3เมื่อไหร่อันนี้มันคือแค่เริ่มต้นยังไม่อารัมภบทยังไม่รู้ว่าจะได้กี่โมงเลยถูกป่ะ ถ้าเกิดจะได้นายกกี่โมงถึงจะดีค่ะอาจารย์ก็ตั้งแต่บ่าย 4:22 น.ไป นะบ่าย 4:22 น.จนถึงทุ่ม 29นะได้นายกที่ดีกับดวงเมืองและดีกับคุณทักษิณแต่ถ้าได้นายกหลังจากเวลาทุ่ม 30 นาทีไป จนถึง 3 ทุ่ม 8 นาทีดีกับดวงเมืองแต่ไม่ดีกับคุณทักษิณนะเห็นไหมพูดใหม่นะถ้าได้นายก 4:22 น.นะจนถึงทุ่ม 29ดีกับดวงเมืองและคุณทักษิณถ้าได้ตอนทุ่ม 30จนถึง 3 ทุ่ม 8 นาที ดีกับดวงเมืองแต่ไม่ดีกับคุณทักษิณถ้าได้นายก หลังจาก 3 ทุ่ม 9 นาทีเป็นชิบหายของดวงเมืองนี่พูดสั้นๆนี้ก่อนนะแต่ว่าพรุ่งนี้ฤกษ์ล่างไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ฤกษ์ล่างไม่ดีก็มีนายกได้ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่าฤกษ์ล่างไม่ดีจะไม่มีนายก มีนายกได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าตกลงกันได้ไหมถ้าตกลงกันได้ก็ มีนายกได้นะทีนี้เดี๋ยวมาตอน 3เดี๋ยวมันยาว สวัสดีค่ะ